มื่อประตูถูกเปิดออก คราวนี้ไม่ใช่เสียงกีตาร์แต่เป็นกลิ่น กลิ่นธูปลอยมาเตะจมูกชินทันที ครูปุ๊ครับครูได้กลิ่นธูปไหมครับ ชินถามออปกติที่ห้องดนตรีทุกวันพุธจะมีการไหว้ครูที่ห้องนี้นะอ๋อครับ ชินทำหน้าแบบเข้าใจ อาจจะเป็นการไหว้ครูของเครื่องดนตรีไทยต่างๆ หรือเปล่า ครูอยู่ห้องนี้ พี่จะอยู่ห้องถัดไปอีกสามห้อง ครับชินตอบพลางสำรวจรอบๆห้องอย่างเชื่องช้า เครื่องดนตรีในห้องมีหลายชนิด แต่เต็มไปด้วยฝุ่น ธูปหนึ่งดอกที่ได้กลิ่นถูกจัดวางไว้อยู่บนตู้ล็อกเกอร์ ชินมองหากีตาร์ที่ได้ยินเมื่อวาน กลับไม่เจอในห้องไม่มีกีตาร์ ชินเริ่มรู้สึกแปลกๆ ห้องดนตรีที่ไม่มีครูสอนมาหลายปีทำไมถึงต้องไหว้ครู และทำไมต้องไหว้ทุกวันพุธ คิดไปพลางทำความสะอาดห้องไป ชินได้ผู้ช่วยเป็นนักเรียนชายสองคน ระหว่างทำความสะอาดก็ถามโน่นนั่นนี่ไปเรื่อยเกี่ยวโรงเรียนนี้ ครูครับครูครับ ครูมาจากที่ไหนครับทำไมครูถึงย้ายมาโรงเรียนนี้ครับ ครูมีแฟนหรือยังครับ นักเรียนชายทำความสะอาดถามครูชินไป เราถามครูมาเยอะแล้วให้ครูถามบ้างสิ ชินพูดขึ้นพร้อมเสียงหนักแน่น ห้องนี้ไม่ได้ใช้งานมานานเท่าไหร่แล้ว นักเรียนอึกอักที่จะตอบก่อนพูดออกมาว่าก็นานอยู่นะครับครู ผมเรียนครั้งสุดท้ายก็ตอนผมอยู่ม หนึ่งครับ ตอนนี้ผมอยู่ม หก แล้ว แล้วที่นี่เคยมีอะไรแปลกๆไหม อะไรครับครูที่ว่าแปลก ชินชี้ไปที่ธูปที่อยู่บนตู้ ก็นั่นไง นักเรียนทั้งสองคนมองหน้ากัน แต่ทั้งสองไม่มองไปที่ธูปนั้นเปล่าครับครูไม่มีอะไรหรอกครับ นักเรียนทั้งสองได้ทิ้งปริศนาไว้ให้ชิน พร้อมเสียงกริ่งที่ดังขึ้น ครูครับผมขอตัวไปเรียนก่อนนะครับถึงชั่วโมงเรียนแล้ว ชินพยักหน้าโอเคครับขอบใจมาก ที่เหลือชินต้องทำความสะอาดเอง เนื่องจากชินเพิ่งย้ายมาใหม่ยังไม่ได้ชั่วโมงสอน สรุปก็คือวันนี้ว่างทั้งวัน ชินค่อยๆเก็บเครื่องดนตรีพร้อมทำความสะอาดทีละชิ้นแล้วนำมันกลับเข้าไปเก็บในตู้ทำไปเรื่อยๆทีละชิ้นทีละชิ้น เช้าถึงเที่ยงบ่ายถึงเย็น เออพี่กลับก่อนนะพี่มีธุระ ครูปุ๊เดินมาหาพูดเพียงสั้นๆ แล้วขับรถออกไปทันที ตอนนั้นประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ก็เป็นเวลาเลิกเรียนของที่นี่ ชินก็ทำความสะอาดต่อไปใช้เวลานาน เพราะทำคนเดียว รู้ตัวอีกทีเย็นแล้วครับ เกือบหกโมงเย็น ฟ้ามืดแล้ว เนื่องจากช่วงเวลานั้น เป็นฤดูหนาวจะมืดไวกว่าปกติ ชินทำความสะอาดจนเสร็จ ห้องสะอาดน่าอยู่ขึ้นมาก แต่สิ่งที่เขาไม่กล้าไป แต่ก็เห็นทีจะเป็นพื้นที่ของการไหว้ครูนั่นแหละที่ปล่อยแบบเดิม ด้วยความเหนื่อยล้าชินนั่งเก้าอี้เอนหลังเผลอหลับตาไปเมื่อไหร่ไม่รู้ คงเหนื่อยจากการนอนดึกตื่นเช้า เพราะปรับตัวไม่ทัน แบบว่านิสัยของนักดนตรีกลางคืนละมัง แล้วต้องมาทำความสะอาดห้องเรียนเพียงคนเดียวอีก ระหว่างนั้นไม่รู้พายุฝนหรือลมมาจากไหนทั้งๆที่เป็นหน้าหนาว ฟ้าผ่าเสียงดัง ฝนตกหนักต้นไม้เสีย